สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ วันนี้นะครับผมเรามีโอกาสที่จะได้นั่งคุยกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลจำกัดมหาชนนะครับ หรือคุณสิงโตนะครับผมในประเด็นที่ว่านโยบายนะครับและกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งไทยนะครับทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ทาง supply chain นะครับผมรวมถึงความสำคัญของมาตรฐาน ASC นะครับความยั่งยืนตรงนี้จะเป็นเทรนด์โลกที่ให้ความสำคัญมีความสำคัญยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลจำกัดมหาชนนะครับคุณพิรศักดิ์บุญมีโชติหรือคุณสิงโตนั่นเองสวัสดีครับคุณสิงโตครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติที่ได้คุยกับคุณสิงโตวันนี้นะครับนานๆที
ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับคุณสิงโตเป็นยังไงบ้างครับ2ปีที่เราได้เข้ามาบริหารจัดการไทยยูเนียนฟีดมิลครับเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยความรู้สึก
ก็ ผมมีความสุขมากนะ แล้วก็สนุกมากกับงาน
ไปที่ไหนผมเจอคุณสิงโตลุยทุกงาน
ครับ ผมคิดว่า2ปีเนี่ยเป็น2ปีที่ผมได้เรียนรู้นะครับจริงๆก็อยู่ในธุรกิจมานานนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสเกษตรกรโดยตรงนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่า
ครับ ครับ
ผมมี passion อีกเยอะ
อืม
ที่อยากจะทำให้ทั้งธุรกิจประเทศไทยทั้งอาหารในประเทศไทยทั้งห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
คือไม่ได้มองเฉพาะอาหาร ผมว่าผมมองทั้งห่วงโซ่
ครับ
แล้วก็สิ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในความรู้ประสบการณ์เราเนี่ย เพราะเราเดินทางเราเจอลูกค้ามาตลอด
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็มาต่อยอดตั้งแต่อาหาร frozen โรงงานมาถึงจุดของอาหาร ที่เราได้สัมผัสเกษตรกรอย่างใกล้ชิด นะครับก็สนุกและท้าทาย นะครับแล้วก็ทุกวันก็ตื่นเต้น
ครับ
นะครับตลอดเวลา
ช่วงที่คุณสิงโตเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่โลกเราเนี่ยเกิดวิกฤตที่เราไม่เคยเจอมาก่อนไม่ว่าจะเป็น climate change ที่รุนแรงสงครามเศรษฐกิจที่ถดถอยที่เป็นผลมาจากโควิดด้วยตรงนี้คุณสิงโตมองเห็นโอกาสในการนำในเรื่องของตัวไทยยูเนียนเราฝ่าวิกฤตนี้ยังไงครับ
คือผมมองบวก ผมเป็นคนมองโลกบวกตลอดแล้วก็ ในปัญหาที่เกิดขึ้นผมว่ามีทางออก
ครับ
และในทุกๆปัญหาก็จะมีโอกาสให้เรา ผมว่าเราต้องรู้จริง เราต้องลงรายละเอียดเราต้องขยัน
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ด้วยบริหารจัดการสภาพตลาดเราควบคุมไม่ได้
ครับ
แต่การบริหารจัดการทั้งห่วงโซ่อุปทานและสิ่งที่ไทยยูเนียนกรุ๊ปมีเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการความเสี่ยง ขณะเดียวกันก็ต้องมองแก้ไปที่ปัญหานะเราไม่ได้มองแค่จุดเดียวอย่างที่ผมบอกเพราะมันต้องมองทั้งประเทศ
อา
คืออย่ามองตัวเราผมว่าต้องมอง
ครับ
stakeholder ที่เกี่ยวข้องกับเรา ผมว่าถ้าเรามองภาพใหญ่ได้แล้วมีความตั้งใจที่จะทำให้อุตสาหกรรมในประเทศไทยมันอยู่ได้ เราก็ต้องเริ่มที่จะคิดที่มันปรับเปลี่ยน คืออย่าอยู่เฉย
<chuckles>
ต้องคิดตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมองว่าจะทำไงให้มันดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ประเมินสถานการณ์ทั่วโลก
ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาดูเพราะบางอย่างเราควบคุมไม่ได้แต่อะไรที่เราควบคุมได้
อืม
ผมอยากจะผลักดัน
ครับ
นะครับ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอย่างสถานการณ์ที่เราเกิดขึ้นณปัจจุบันเราโดน disrupt ในเรื่องของตัวตลาดกุ้งเรื่องของตัวราคาตรงนี้คุณสิงโตมีอะไรอยากจะสื่อออกไปว่าเราจะปรับตัวแล้วก็เดินหน้าต่อไปยังไงบ้างครับ
ผมว่าประเทศไทยเกษตรกรต้องอยู่ได้ก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรอยู่ได้นั่นหมายถึงว่า เราก็ต้องให้ความรู้เกษตรกรนะครับในเรื่องของตลาด ผมว่าการเลี้ยงในเกษตรกรในประเทศไทยเราเก่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมว่าสิ่งที่เกษตรกรบ้านเราอยากจะต้องการก็คือในเรื่องของ direction เรื่องของการทำตลาดการทำไซส์นะครับ ผมมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของการสื่อสารและการทำงานร่วมกันเป็นทีม นะครับว่า ในแต่ละภาคในแต่ละโซนนะครับเราจะผลิตกุ้งไซส์ไหนอย่างไรนะครับ
อืม
หลักๆก็คือกุ้งประเทศไทยเป็นกุ้งที่ดี
อืม
ทั่วประเทศทั่วโลกให้การยอมรับ
อืม
นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศในประเทศเราก็ขาย 20-30% อย่างที่เราทราบ
ครับ
ที่เหลือเราส่งออก เพราะฉะนั้นกุ้งเราก็ 250,000 260,000 จุดแข็งผมว่าเรามี ด้วยความน่าเชื่อถือนะ historical ในการค้าขายกับธุรกิจต่างชาติมายาวนานเนี่ย เกษตรกรบ้านเราก็เก่งแล้วก็คู่ค้าของเราก็ชอบนะครับชอบประเทศไทยชอบคนไทยชอบสินค้าไทยเพราะฉะนั้นเราเองวันนี้ต้องรู้ว่าโลกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะเทรนด์ตลาดเปลี่ยนไป
อืม ครับ อืม
วันนี้เขาคุยกันเรื่องอะไรเขาคุยกันเรื่องของความยั่งยืนเขาคุยกันเรื่องของ โซลาร์เซลล์เขาคุยกันเรื่องของ green gas ในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัว
ครับ
แน่นอนว่า ช่วงแรกๆเกษตรกรก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องทำทำแล้วมันจะได้อะไร
อา
แต่วันนี้เนี่ยโลกค่อยๆขยับเข้ามา
ครับ
ใกล้ตัวเรานะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าผมว่าวันนี้เนี่ยต้องทำงานร่วมกันนะทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเอกชนเกษตรกรแล้วก็รัฐบาลนะครับในช่วยการส่งเสริมทั้งประเทศ
อืม ตรงนี้คุณสิงโตมีพอมีข้อมีอะไรเสนอแนะไหมครับที่ว่าเราต้องทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนเกษตรกรหรือว่าภาครัฐอะไรต่างๆเพราะว่า ตรงเนี้ยเรามองว่าที่ผ่านมาเราคือผู้ซื้อเราก็คือ concern เรื่องของตัวราคาถูกแต่เมื่อกี้ที่คุณสิงโตอัปเดตก็คือมันไม่พอละเรื่องของตัวราคาเราต้องคุยในเรื่องของตัวการส่งเสริมเรื่องของความยั่งยืนตรงนี้ครับผม
คือ ถ้าดูภาพรวม geography ทั้งโลกแล้วในประเทศไทยการผลิต จริงๆ กุ้งเราจาก2 5 6แสนตันนี่ก็ปีนี้ไม่รู้จะเหลือ 240,000 250,000แล้วก็น่าจะลดลง 8% ถึง 10% อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าต้องเอาจุดเล็กๆ จุดนี้ที่มีvolume ประมาณนี้ผมว่าประเทศไทยอยู่ได้นะครับแล้วก็อยู่ได้แบบแข็งแรงด้วย
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คืออย่างที่คุณอุ้ยเรียนถามเนี่ย มันต้องทำงานร่วมกัน
อืม
นะครับแต่ละจังหวัดในแต่ละประเทศจริงวันนี้มี association มีสมาคม มีเรื่องของ affiliate stakeholder supply chain ทั้งกลุ่ม ผมว่าวันนี้ต้องมาทำเรื่อง cluster จริงจังนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นกลุ่มจังหวัดด้วย
อืม
ในไอเดียผมนะ เพราะในแต่ละจังหวัดก็จะมีทั้งตลาดแม่ค้านะครับตลาดในประเทศ
ครับ local market ของเขา
local market นะเข้าโรงงานแล้วก็ส่งออก
ครับ
นะเพราะผมมองเนี่ย ตลาดโลกยังต้องการเยอะนะครับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ต้องใช้มาตรฐาน
อืม
อย่างที่ผมบอกคือ ASC
อืม
บางส่วนก็โอเคแม่ค้ากินในประเทศส่งออกในเพื่อนบ้านอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็ขายไป ส่วนที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ต้องมานั่งดูว่า ตลาดโลกเขาต้องการไซส์อะไร
อืม
เราจะทำไซส์อะไรขาย
ครับ
เข็มทิศมันต้องมีก่อน
อืม
คือถ้ามีเข็มทิศในการบริหารจัดการผมว่าต้นทุนการเลี้ยงเกษตรกรเลี้ยงได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าสายพันธุ์สำคัญ
ครับ
แล้ววันนี้เรื่องสายพันธุ์ผมว่า หลาย ๆ ค่ายทำได้ดีเกษตรกรก็ชอบ
ครับ
แต่ละถนัดว่าจะโตไวโตช้าจะ
เขารู้ตัวแล้วว่าเขา
เขารู้ใช่ไหมครับว่า
ใช่
จะเลี้ยงแบบไหนที่ต้นทุนเราดี
อา
แต่ขาดในเรื่องของไซส์เรื่องของปริมาณ
ตรง
ถ้าเราได้เรื่องของไซส์เรื่องปริมาณเรื่อง timing ในการทำคือถ้ารู้ว่าเกษตรกรห้องเย็นนี้ใช้อะไรนะครับกลุ่มไทยยูเนียนเราใช้อะไรไซส์อะไรเรามี
ครับ
roadmap ให้
อา
ใช่ไหมครับเราใช้ทั้งปี แม่ค้าตรงนี้ใช้อะไร เราบริหารจัดการกุ้งเรามีกี่ตัน เราจะเลี้ยงช่วงไหนจับเวลาไหน
ครับ
แล้วก็ on top ไปก็เรื่อง certification ว่าจะเป็น BAP ASC
อืม
นะครับทั้งฟาร์มทั้งอาหาร
ครับ
วันนี้เหตุผลนี่คือว่าทำไมไทยยูเนียนฟีดมิลต้องทำ ASC อาหารเรื่องแรก
ครับ
เราเป็นที่หนึ่งในเอเชียว่าเพราะว่าเราต้องการให้ประเทศไทยมี story
อืม
นะครับวันนี้คนก็ประเทศอเมริกาก็ชอบมาก
อา
ก็ตกใจโอ้โหที่ไทยเนี่ยมี ASC เขาก็โอ้โหนี่ดึงดูด
ครับ
ผมบอกแล้วว่าดึงดูดมากเพราะ คู่แข่งเราในทั่วโลกยังไม่มี อันนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยทำให้เกษตรกรแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย ดูดีขึ้น แล้วก็จะทำให้ทุกคนก็เข้ามาที่เมืองไทย
ครับ
นะครับ
คุณสิงโตครับผมพูดถึงมาตรฐาน ASC นิดนึงอยากให้คุณสิงโต เพิ่มรายละเอียดว่าทำไมผู้ซื้อจึงให้ความสำคัญเอาไม่ว่าจะไม่ใช่แค่อเมริกาแหละตอนนี้เทรนด์ทั่วโลกให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืน ASC เป็นหนึ่งในมาตรฐานที่
ครับ ครับ ครับ
ชี้วัดเรื่องความยั่งยืนทำไมถึงสำคัญอยากให้คุณสิงโตสื่อสารกับเกษตรกรให้เข้าใจหน่อยเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมีมาตรฐานมาจับเราอีกแล้วเรารู้สึกว่าทำชีวิตเรายากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ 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 ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องง่ายถ้าเราสังเกตเศรษฐกิจทั่วโลกสภาพอากาศทั่วโลกเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ใช่ไหมมีน้ำท่วมมี flooding นะครับสภาพอากาศร้อนก็ร้อนมากอย่างบ้านเราปีนี้ก็เมษาที่ผ่านมาก็ร้อนมากจนทำให้ลูกกุ้งลูกปลาอะไรขาดแคลน
ครับ เสียหายหมดเลยภาคการเกษตรทั้งหมด
ถูกไหมครับแล้วก็ season มัน collapse หมดปีนี้เป็นปีแรกที่สถานการณ์
ครับ
collapse หมด
อืม
อะไรที่จะเคยเป็นปกติใน10ปีก็ไม่เป็นราคาที่มันจะขึ้นจะลงเนี่ยมันเพี้ยนไปหมดเพราะเรื่องสภาพอากาศ
ครับ อา
นะครับทีนี้เนี่ยกลับมาที่ ASC ASC เขาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ASC เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
ASC เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน เพราะว่าวันนี้เนี่ยคู่ค้าเนี่ยทั้งโลกเลยไม่ใช่เฉพาะอเมริกาเพราะว่ายุโรปต่างๆเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งนะของบริษัทที่ดูแลสิ่งแวดล้อมและดูแลเรื่องของโลกดูแลเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกบริษัทชื่อดังในโลกใบนี้เขาไม่อยาก
อืม
ที่จะเป็นคนที่จะ create
อืม
ก๊าซคาร์บอนหรือมีเทนออกไปในอากาศทุกคนก็อยากจะร่วมมือนะวันนี้ก็ในเรื่องของเวทีโลก ก็มีเรื่องของคณะกรรมการต่างๆในต้องมีตัวแทนบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
สินค้าที่เขาซื้อโดยเฉพาะกุ้งปลาเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องการว่าห่วงโซ่อุปทานของเขา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟาร์มทั้งผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเกษตรกรหรือโรงแปรรูปต่างๆเนี่ย ต้องรักโลกต้องมีความยั่งยืนต้องดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
ต้องดูแลเรื่องแรงงาน
อา
ต้องรักษาคุณภาพภูมิอากาศ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุให้วันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องซีเรียสและเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมี
อืม อืม
คือเราต้องขยับให้ไว
ขยับให้ไว
มากกว่าประเทศคู่แข่ง
ครับ
ผมคิดว่า ถ้าเราทำได้แบบนี้เราสามารถชูขึ้นไปก่อนได้
อืม
นะครับเราเริ่ม initiative อย่างที่ผมเคยบอกตลอดว่าไม่จำเป็นต้อง 100% มีสัก
ครับ
10% 20% roadmap ใน
อืม
5 ปีเราก็ขึ้นไป 30% 40% ของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหรือห้องเย็นตอนนี้ห้องเย็นเราก็มี ASC
ครับ
feed เราก็มี ASC
อา
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย ทำ ASC ซึ่งอันนี้ไทยยูเนียนก็ขยายมาอย่างตลอดแล้วเราก็สามารถดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อสินค้ากับไทยยูเนียน
อืม อืม
แล้วก็เอาออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามา
อา
ก็ทำให้ไทยยูเนียนเนี่ยสามารถมีกำลังที่จะเข้าไปซื้อกุ้งในตลาดได้
ครับ อืมครับทั้ง supply chain ของที่เกิด
ทั้ง supply chain
ขึ้นถ้าทำออกมาประโยชน์เกิดขึ้นแน่นอนในภาพรวมเป็นเหมือนกับว่า
ถูกต้อง
first choice หรือ recommended ให้กับลูกค้าที่ซื้อก่อน
ใช่ครับ
คุณสิงโตครับผมในเรื่องของการที่เราด้วยความที่เราเป็นเครือใหญ่เป็นกรุ๊ปด้วยนะครับทั้งทำในเรื่องของการส่งออกด้วยตรงนี้เราสามารถจะ synergize กับตัวธุรกิจ Feed Mill หรือว่าลูกค้าที่เลี้ยงอยู่ยังไงบ้างครับคุณสิงโต
จริงๆเราก็เริ่มทำนะครับเพราะห้องเย็นเราไทยยูเนียนเราซื้อกุ้งค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะซื้อมากที่สุดในประเทศไทย
อา อา
วันนี้เราก็พยายาม synergy
อา
นะครับโดยการที่ห้องเย็นเพราะห้องเย็นเราซื้อกุ้งทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไซส์เราก็มีข้อมูลนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคู่ค้าของเราที่อยู่กับเรานะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่อยู่กับเราเนี่ยเราก็ต้อง support นะครับค้าขายก็ต้องช่วยกันนะครับเช่นเรามีไซส์เราต้องซื้ออยู่แล้วเราก็ต้องซื้อในกลุ่มเกษตรกร
อืม ของเรา
เราก็ให้ roadmap
ครับ
เราก็ให้ในเรื่องของไซส์
อืม
ปริมาณนะครับแล้วก็บอกมาตรฐานว่าเราต้องการอะไรก็จะมีหลายมาตรฐานหรืออาจจะมีไม่ต้องใช้มันมีหลาย section ไปหมดก็อยู่ที่เกษตรกรเลือกและถนัด
ครับ
แต่เราก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของ information
อืม
ให้มี guideline ในการทำเช่นเกษตรโรงงานต้องการไซส์70ตัว50ตัว40ตัวนะครับในช่วงนี้ปีหนึ่งใช้กี่พันตันตัวใหญ่20-25ตัวใช้กี่พันตัน นะครับเราก็จะมีข้อมูล
อืม
ในทาง feed ก็เรามีพนักงานขายเราก็ค้าขายกับลูกค้าเราที่กินอาหารเรา
อืม
เราก็เลี้ยงไซส์นี้นะเลี้ยงไซส์นี้นะเราจะไทยยูเนียนใช้ไทยยูเนียนใช้ทั้งกุ้งเป็นกุ้งอะไรต่างๆผมว่าแบบนี้มันจะมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็เกษตรกรมีเป้าหมายในการเลี้ยง
อืม
สามารถที่จะดูแลต้นทุนได้สามารถที่จะรู้ว่าจะปล่อยกุ้งปล่อยหนาปล่อยบางจะจับไซส์อะไรจะพาเชี่ยวกี่รอบ
อืม
บริหารต้นทุนได้ดี ผมว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้เนี่ยคือดีกว่าที่เราเลี้ยงไปเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำไซส์อะไร
อา
ปริมาณเท่าไหร่
ครับ
และจะขายที่ราคาเท่าไหร่ อย่างน้อยเนี่ยเรามี roadmap มีไกด์ให้ทั้งปริมาณและราคา นะครับอันนี้ก็จะเป็น benefit ที่ผมคิดว่า ไทยยูเนียนเรานะครับที่มอบให้กับเกษตรกรแล้วก็ ผมทำงานต้องใกล้ชิดด้วย นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลผมว่ามันต้องช่วยเหลือและเกื้อกูลกัน
ครับ
ผมไม่ได้มองเฉพาะเพราะเราผมมองทั้งประเทศ ผมมองประเทศไทย เพราะเรื่องแรกของผมก็คือผมว่าเกษตรกรต้องอยู่ได้ก่อนนี่คือหัวใจเลย
อืม
คือถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้ผมว่าอุตสาหกรรมเนี่ยของ supply chain เนี่ยประเทศไทยก็จะอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรอยู่ได้ นะครับห้องเย็นอยู่ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมเรามี story เรามี volume เราต้องทำคุณภาพสินค้า ให้ถูกต้องตามตลาดโลก ราคาแน่นอนว่าต้อง competitive นะครับนั่นหมายถึงว่าห้องเย็นเองก็ต้องปรับตัว ในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนโรงอาหารเองก็ต้องปรับตัวเกษตรกรเองก็ต้องปรับตัวนะครับเพื่อให้ทอดประเทศไทยใน competitiveness
สามารถแข่งขันได้แล้วก็ทุกอุตสาหกรรมทุกห่วงโซ่ในอุตสาหกรรมสามารถอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน
อยู่ได้หมดโดยยั่งยืน
อีกประเด็นหนึ่งคุณสิงโตครับพูดถึงเรื่องราคากุ้งหน่อยตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มเทรนด์ของปีหน้าจะเป็นยังไงครับผม
ครับ ผมว่าถ้าใครฟังผมว่าหลายๆครั้งที่ผมบอกนะครับผมก็บอกว่าอย่างปี
ครับ
2567 เนี่ย 6 เดือนหลังเนี่ยราคากุ้งดี
แล้วดีจริงๆ
นะแล้วคือมันเป็นภาพของข้อมูลทั่วโลกมากกว่าหลายๆด้านที่ผมมองเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี
อืม
คือราคากุ้งขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเกษตรกรอยู่ได้
อืม
แล้วก็เกษตรกรสามารถทำกำไรได้ นะครับผมก็มองว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยผมว่าราคาจะไม่ถูกคือถ้าถูกก็ลงมา 2-3 บาท
อืม
โอกาสขึ้นเนี่ยมีเพราะนี่ราคาเนี่ยวันนี้นี่ตอนนี้ก็แพงมาก
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าให้ขึ้นไปอีก 10-20 บาทผมว่ามันจะยากแหละเพราะว่ามันจะทำตลาดยาก
มันมีเพดานของมันอยู่ที่เราจะแข่งขันได้
มันจะมีเพดาน แต่ผมว่าราคานี้เนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ยผมคิดว่ามีแต่ราคาคงที่กับขึ้น
อืม
ถ้าลงก็ลงนิดหน่อย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นราคานี้ผมคิดว่าดีกับเกษตรกรจนถึงสิ้นปีแล้วก็ถ้าโมเมนตัมสิ้นปีออกมาดีผมคิดว่ามันก็จะเหวี่ยงขึ้นไปในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์
ครับ อืม
อาจจะมีช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนา3เดือนแรกของทุกปีก็จะ slow demand อยู่แล้ว
อืม
วันหยุดเยอะนะกุ้งไม่ได้เยอะ
ครับ
แล้วก็ห้องเย็นก็ไม่ได้เร่งมาก
ครับ
นะครับเพราะช่วงปลายปีก็เร่งกันก็ปิดตู้อะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย
มีวันหยุดเยอะด้วย
มีวันหยุดเยอะนะครับผมคิดว่าก็ถ้าโมเมนตัมมันเหวี่ยงธันวาดี มกราคมกุมภาพันธ์มันก็คงจะอยู่มาประมาณนั้นอาจจะขึ้นลงอาจจะคงไม่ได้ขึ้นแหละคงจะลงมาสัก3 บาท 5 บาทแต่ถ้ามันอยู่ในระดับที่ธันวามันสูงเนี่ยมันก็ลงแต่ลงไม่เยอะแหละ
ครับ
แล้วก็จะค่อยๆค่อยยาวไปทีนี้ก็อยู่ที่สภาพอากาศเพราะอย่าลืมว่าอย่างปีนี้เนี่ยเดือนเมษาร้อนมาก ลูกกุ้งลูกปลาขาดหมดเลย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ราคาก็ซึมลงมาใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย6 เดือนก็จะดีขึ้นเพราะเรื่องมีลูกมีกุ้งลงเพราะของมันขาดมาทั้งปี
ครับ
นี่ก็ต้องรอดูปีหน้าว่าสถานการณ์ในเมษาพฤษภาอากาศมันจะเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าโมเมนตัมเหวี่ยงจากนี้ไปผมคิดว่า ก็น่าจะดีแต่ปีนี้กุ้งจะออกปลายปีเยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็กุ้งการลงก็เพิ่มขึ้นเพราะราคาดีเนี่ยก็อาจจะมีช่วงสะดุดหน่อยช่วงปลายปีแต่ผมคิดว่าราคาก็น่าจะโอเค
อืม ครับผมก็ถือว่ามีความมั่นใจ
ครับ
กับเกษตรกรสุดท้ายคุณสิงโตมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผม
ก็ ผมอยากจะฝากกับพี่ๆเกษตรกรนะครับว่าผมว่าวันนี้ก็ พยายาม ดูเรื่องของการบริหารจัดการผมว่าเกษตรกรบ้านเราเก่งอยู่แล้วนะครับในการเลี้ยงนะครับผมอยากให้ ได้รับรู้ข้อมูลนะครับแล้วก็ทำงานใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะกับทางอาหารแล้วก็ห้องเย็นนะครับ ที่เรา มีความใกล้ชิดและสนิทสนมนะครับพยายามเอาข้อมูลมาว่าจะต้องทำไส้อะไรผลิตไส้อะไร นะครับหาที่ขายเราจะได้รู้ว่าเป้าหมายในการผลิตเป็นยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือในเรื่องของการใช้นะครับหรือการ ควบคุมแล้วกันผมใช้คำว่าควบคุมการดูแลเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับในการเลี้ยงกุ้งนะครับ ใช้ก็อยากให้อยู่ในมาตรฐานของกรมประมงนะครับอยากให้ดูแลในเรื่องของสิ่งที่ปนเปื้อนลงไปนะครับเพราะ สิ่งที่มันปนเปื้อนลงไปแล้วถ้าห้องเย็นส่งออกไปจากต่างประเทศนะครับแล้วต่างประเทศไปเจอเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าปีนี้สถานการณ์6 เดือนหลังที่ผ่านมาดีนะครับปีหน้าผมก็คิดว่า เราก็น่าจะผ่านได้นะผมเชื่อว่าไม่ว่าวิกฤตอะไรที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราทำงานใกล้ชิดปรับตัวได้ไวนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่รวดเร็วนะครับแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดและพัฒนาอยู่ตลอดนะครับผมคิดว่า เกษตรกรแล้วก็ประเทศไทยอุตสาหกรรมกุ้งไปได้นะครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณวันนี้ขอขอบคุณคุณสิงโตมากสำหรับในเรื่องของตัว
ครับ
สถานการณ์แล้วก็เรื่องของตัวข้อมูลในวันนี้ครับผมขอบคุณครับคุณสิงโตครับ
ครับ ครับ